Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away.
เอาละครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยวันนี้เรากลับมาเล่น War Thunder นะครับ วันนี้เราจะมาทำรีวิว XM8 นะครับ รถถังที่ ขายที่สุดของรถถังไทย Stingray Commando Stingray นะครับผม แต่ว่ามันคนละบริษัทกัน Stingray Commando มันเป็นบริษัทส่วนตัวที่ทำรถถังเพื่อขายรถถังให้ต่างประเทศเหมือนคนไทยของประเทศของเรานะครับผม วันนี้เราจะมาทำรีวิว XM8 นะครับใน BR 9.7 นะครับผม รถถังนี้มันแตกต่างอย่างไรกว่า Light Tank ตัวอื่น คือรถถังนี้มันเป็นตัว Event แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่า Event มันมาจากไหนนะครับผม เพราะผมได้มาตั้งนานแล้วครับ แล้วก็รถถังนี้คือความจุดเด่นมันคือมันมี Auto Loader 5 วิ 5 วินะ ถือว่าโหลดมากนะใน BR ของมัน เพราะมันโดนพวกรถถังที่เป็นอยู่ใน 10.0 ที่มีโรเตอร์ต้องใช้คน แต่ว่ารถถังนี้จุดอ่อนมันคือ โดน 50 cal สาดหรือพวกปืน12.7 ของรัสเซียสาดเข้ามาคือคุณตาย เพราะว่ารถถังนี้มันไม่มีเกราะเลยบางที angling มันมีจริงอยู่แต่ว่ารถถังมันแบบโอ้โหขี้แต่ขี้แตน แล้วก็ถ้าคุณมาดู X-ray นะครับ รถถังนี้แบบโอ้โห มันคือ living ammo rack คือยิงข้างๆ ยิงตรงไหนคุณก็ตายห่า <laughs> แต่มันไม่ใช่เหมือนรัสเซียแค่นั้นเอง บางทีกระสุนมันทะลุไปเลย ไม่โดนใครก็นั่นนะก็คุณก็โชคดีไปนะครับผม แล้วก็เรามาดู modification นะครับผม modification ตัวนี้ก็จะมีแล้ว 3 armor นะครับ เดี๋ยวผมโชว์แป๊บหนึ่งว่ามันเป็นยังไง มันกระสุน top tier มันก็จะเป็น M774 นะครับ มันเพิ่งจะอัดมากระสุนนี้ตอนแรกมันใช้แค่ M735 ตัวนี้ แล้วก็กระสุนมันก็จะมี H แล้วก็ Night Vision ออกมาหมายถึง Thermal จะเป็น gen แรกสไตล์มัน A บรามเบลอขี้แต่ขี้แตนตายหานะครับผม แล้วก็มันจะมี Smoke แล้วก็มันมี Scout UAV ด้วย เพราะรถถังนี้มันคือ Light Tank นะครับผม แล้วผมก็จะโชว์ว่า แล้วสามจะเป็นอะไร แล้วสามก็คือสั้นๆมันคือกล่องเป็นโตมาติดมาสั้นๆนะครับผม ต่อกล่องเป็นโต Composite Armor ที่ติดมาให้ คือ Composite Armor มันก็โอเคนะครับ มันตั้ง 150 มิล แต่ว่าผมไม่ใช้เพราะมันไม่มีประโยชน์ มันคือ คุณโดนยิงตรงไหนคุณก็ตายหายแล้วนะครับผม แล้วก็รถถังนี้ถ้าถามว่า play style ตัวนี้อย่างไร คือ play style ตัวนี้เป็น sneak sneak แล้วก็ยิงเผลอ เพราะว่ามันเป็น light tank ที่ห้ามโดนเจอเด็ดขาด แต่ว่าคุณก็เห็นว่ามันตัวใหญ่มาก <laughs> มันเป็นรถถังที่ใหญ่มากนะครับผม มันเป็นรถถังของอังกฤษสั้นๆ มันเป็นบริษัทเดียวกันที่ สร้างถ้าผมจะถูกนะหามันอยู่หามันอยู่หามันอยู่ มันอยู่ไหนวะ มันคือรถถัง CCVL ถ้าคุณเคยเจอคุณก็จะ get อยู่ว่ามันเป็นรถถังอะไรนะครับผม มันสไตล์ play style เดียวกันวันนี้ แต่ไอตัวนี้มันจะ unique เพราะมันมี autoloader ของมันนะครับผม แล้วก็ถ้าจะ เล่นมันอย่าให้คุณถูกเจอ คุณต้องเล่นแบบว่าสาย sneaky ของแท้ scout ให้เพื่อนหรือว่าจะแบบว่า scout ให้เพื่อนให้เพื่อนยิงก่อนแล้วก็คุณค่อยตามมาเพราะรถถังนี้มัน สมควรเล่นแบบนั้นอยู่แล้วครับผมบอกบางแบบชิบหายเลยล่ะนะครับผม แล้วก็ผมจะ gameplay นี้ครั้งนี้ผมจะแถมนิวเคลียร์ไว้ด้วยที่ผมได้ใน XM8 นะครับผม ผมก็คิดว่าไปพูดมากนะครับผมเราก็ไปดู gameplay นะครับผม ได้ map ทะเลทราย ก็โอเคอยู่Charger Mark 3ฮัลโหลสวยเหมือนกันเนี่ยเราเนี่ย ไปแล้วถังอันเดียวที่มีประวัติศาสตร์ที่ยิงไกลที่สุดแล้วก็ได้ kill แล้วก็ทุกวันนี้ยังไม่มีใครทำได้มั้ง3 กิโลกว่า ถ้าจำได้ถูกที่ผมไปดูมา3 กิโลถือว่าไกลมากนะ เพราะ limit ของรถถังบางอันมันยิงได้ถึง4 กิโลเองแค่นั้นอะ ผมก็ไม่เข้าใจมึงมีปืนใหญ่มึงคือมาแต่มึงยิงได้ limit ของมึงคือ4 กิโลมึงบ้าป่ะ ใน War Thunder มันมี limit มึงไม่รู้จักเหรอ กูยิงได้ถึง6 กิโลอ่ะ <laughs> ดูสิ แตกไปตัวหนึ่ง มึงเล่นนักการเสียมึงก็ต้องเจอกูแล้ววะ ไอ้ชาย มันจะโผล่มาไหม ต้องเล่นแบบ sneaky beaky เพราะว่า รถถังเรามันเป็น light tank ซะด้วย มันไม่ใช่รถถังว่า ไฟซึกๆนั่นน่ะ หาย โอเค เรา move position ดีกว่า มันเริ่มจะไม่ปลอดภัยแล้ว thermal ผมก็อยากใช้เพราะมันเป็น thermal gen แบบแรกเลยแบบขี้แตกๆแบบเบลอชิบหายเลย ไม่มีศัตรูทั้งเราก็ไปต่อ ไอ้สิพี่ทำไมพี่วันนี้เหลือเกิน โอ้ ขยับไม่ได้อ้วนเมื่อกี้นะ สวยใช่ไหม ตายไปซะเมอร์คาว่า เมื่อกี้เราไม่ได้เห็นนะเป็นเมอร์คาว่า แค่เห็นข้างหน้าแล้วก็ลองถ่ายดูว่ามันก็คือเมอร์คาว่า มันเอ้ยสเกลไม่ติด ใครเอาโทรมาเล่นวะ กูได้ยินว่าเป็นโทรเฮีย แตก สวยนี่เรามา spawn camp ได้เลยนะ จริงๆแล้ว spawn camp เราก็เรียกว่า flanking แตก Shadow Streak 5 สวย XM8 นี่นะทำไมผมชอบมัน5 วิ reload คนมันไม่ค่อยสังเกตเราเท่าไหร่ จริงๆก็สังเกตเพราะเราตัวใหญ่มาก <laughs> เราเป้าหมายใหญ่ เป็น light tank บ้าเลยใหญ่ที่หาย วีเซลมาทำไมอ่ะ เชียร์ไหมล่ะ โอ้ใจสิ งงใครยิงวะ กูอะยิงอะ <laughs> ยิงใคร มันไม่ค่อยมีใครรู้หรอกนั่นน่าจะรู้เราอยู่ว่าเราอยู่ตรงนี้ ถ้าเราก็ออกไปตอนมันไปเดียวเราตายแน่ ดูสิ เราได้8 คิวเราจะได้นิวเคลียร์ไหมเกมนี้ กูยิงติดอะไรเมื่อกี้นะ ระเบิดไปไหนวะ เตรียมตัวมันขยับแล้วมันก็1 2 3ตาย จะได้ดูเคลียร์ไหมเกมนี้ ถ้าได้ดูเคลียร์คือจบคลิปเลยนะเว้ย อีก2คิว แตก เฮ้ยอีกคิวเดียว <laughs> มาอีกคิวเดียวจะได้อยู่เคลียร์แล้ว ผมต้องตะกะไปแล้ว ทำไมตะกะจะไม่ได้ บุกเร็ว มาเร็วกูอยากได้นิวเคลียร์ สวย ได้นิวเคลียร์ <laughs> อ้าวเฮ้ยกราฟิก แล้วก็มีเครื่องบินอยู่ใช่ไหมใช่ SU-17 Here comes the sun มาเร็ว Let's go take off ยังเอาจากว่าไม่ take off ละ ผมไม่เข้าใจกับเครื่องบินนิวเคลียร์วะทำไมมันไม่มี flare ให้เลยวะ ถ้ามันมี flare ให้นะจะถือว่าสุดยอดมากนะ แต่เราก็ต้องระวังสิ่งเดียวคือ ไม่มีใครเป็นศัตรูนอกจากเพื่อนเราแล้ว <laughs> แหม่12 kill แล้วก็ target enemy kill assist มา แหม่เก็บจบเกมได้สวยงามมาก ได้นิวเคลียร์ ผมก็ไม่คิดว่าแบบว่าถ่ายวิดีโอแล้วก็จะได้นิวเคลียร์นะพูดจริงนะ มา let's go เราจะมาถึงละ สิ่งเดียวที่เรากลัวคือพระเพื่อเรา Let's go ไป แจมเกมชนะ GG ว้าวเกมจบด้วยสง่างามมาก แม่ได้แบบชีไนอันนึงโปรดของผมซะด้วย ยิ่งถ้าขึ้นไปข้างบนตรงนี้นะโอ้โหก่อนพวกมันได้ข้ามนะ นั่นล่ะโอ้มึงตายแน่ ไป เราน่าจะเล่น aggressive ได้อยู่นะในแบบนี้ ถ้าทีมันไม่แบบเฮี้ยๆนะ อ้าวเฮ้ย เอาเฮ้ย โหไม่ทราย มึงยิงทำไม กูอยู่ของกูอยู่ไอ้ห่า บ้าไปใจ ตายซะกูยิงเกียรติเฮียนั่นอยู่ ว่าถังบ้าอะไรมีอะไรด้านล็อกบ้าป่ะ ทีที่สองอยู่ในแบบนี้ด้วย และเบิร์ดมึงไปทำไมทางนั้น มึงบ้าป่ะและเบิร์ด แล้วใครยิงสโมกผมมาหนึ่งแตก thank you มากเพื่อน ขอบใจมากครับ ขอบใจมากครับพี่ ผมอาจจะเร็วไปเมื่อกี้นั้นแต่ว่า คุณในวันนี้ มึงออกมาทำไม 2S35 มึงบ้าเปล่า 2S15 ไปหนึ่งสปรต เป้าหมายมึงใหญ่ชิบหายอ่ะ พี่โอเคเปล่า พี่โอเคเปล่าครับพี่ มึงทำอะไรสันทโล พี่ยิงอะไรอ่ะ โอ้ยเหี้ยกูไม่เล่นหรอกทีที่สอง ปืนแม่งแตกเปล่าเออ แตก สวย sorry อ่ะเพื่อนกูขโมยคิวมึงว่ะ กูโคตรแบบรู้สึก <laughs> แย่เลยวะ แต่จริงก็ไม่แย่หรอกเพราะผิดที่ปืนมันอะมีปืนหาแล้วมันก็รู้ <laughs> ผมก็ด่ามันบ้าวะ ผิดที่มันว่ามีปืนอะไรก็รู้ อะไรเพ่ ไหว เดี๋ยวมันยิงผมทำไมเมื่อกี้นะได้ปืนก่อน โอ้ยตาย ได้แมป阿拉สก้าซะด้วย มาไม่ได้เล่นแมป阿拉สก้าตั้งนาน ไอ้ สวยปะ เพราะรถถังอะจะพูดจริงนะรถถังอเมริกาที่ถูกพัฒนามันจะเป็นสไตล์แบบนี้เลย มีปืน105 มิลเป็นสไตล์แบบนั้นปุ๊บเลย แต่ผมจำไม่ได้มันเรียกว่าอะไรถ้าผมเจอรูปเผลออาจจะพนี้ได้ขึ้นมาให้ดู มาแล้วเปิด ก็ดีนะเจอแค่พวก Leopard A1 อะ แต่ถ้าเจอพวก Leopard 2อะโคตรเกลียดที่มากเลย นั่นนะมึงเจอพลังชาวจีนไปซะ You got this you got minus social credit social credit ของเจ้าถูกลด มา let's go ผมชอบมาทางนี้ถ้าเป็น阿拉斯ก้าเพราะคนมันไม่ค่อยชอบมาทางนี้ โอ้โห ฉันเชื่อว่า มึงวันนี้ได้เพื่อน โอ้ยหนอ เชื่อว่านายจัดการได้เพื่อน ตายซะ ถ้ามึงจะเอาคนเลี้ยงกันแบบนั้นอ่ะตายก็เถอะ เล่น阿拉斯ก้าต้องตั้งใจเพราะ เป็นเมือง ยิงตูดแม่งไปเลย สายเกย์มาอีกแล้ว ไกลใช่ไหมตายซะ กูเห็นแล้วเหรอ มึงรอก่อนได้ไหม สวย รู้ว่าจะมีคนโผล่มาทางนี้ได้ยินอยู่ ปัญหาคือมันจะโผล่มาให้ไหม ถ้าไม่โผล่ไว้ฮะมาให้ผมจะทำให้มันโผล่เอง ยุเข้าชนตึกแม่งไปเลย โอ้ยเนาะ เอาแล้วก็บอกว่า gameplay เมื่อกี้นะครับตอบโจทย์นะครับว่าสมควรเล่นอย่างไรแล้วก็ผมแถม gameplay นิวเคลียร์ตัวนี้ไปด้วยเพราะว่ามันเกมมันมาจริงๆตอนนั้นแล้วก็ผมเป็น light tank ที่ แบบว่าไม่โดน spot ทั้งเกมก็เล่นได้เปรียบอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ ถ้าจะถามว่ารถถังไอ้ตัวนี้ว่ามันคุ้มไหมในราคามันอยู่ตอนนี้เพราะมันขายอยู่ใน Gaijin Market นะครับ แต่ว่าถ้าจะถามว่าซื้อมันดีไหม ถ้าคุณมี Stryker แล้วที่อยู่ใน BR 10.0 คุณไม่ต้องซื้อ XM8 แต่ว่าถ้าคุณหาพวก light tank มาเข้ามาแทนหรืออะไรนะ คุณก็ลอง Bradley ได้เพราะ Bradley มันก็มีกระสุนเข็ม ของมันนะครับแล้วก็มันมี TOW แต่ว่ามันจะเล่นยากนิดนึงเพราะกระสุนเข็มมันเป็น Battle Fat Magazine แปลว่ามันยิงเป็น magazine เหมือน 2S38 แต่ว่านั่นแหละ นะครับผมเพราะในราคาตอนนี้มันอาจจะค่อนข้างแพงนิดนึงในตัวนี้ถ้าจะถามว่าซื้อไหมก็ ในใจผมนะซื้อเลยเพราะรถถังมันคุ้ม กับคนที่เล่นเป็นพวกสไตล์ light tank นะครับผม <laughs> แล้วก็ผมบอกว่า gameplay เมื่อกี้นั้นตอบโจทย์เลยนะครับว่าสมควรเล่นในตัวนี้อย่างไรนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับมาติดตามผมไลค์แล้วก็คอมเมนต์ถ้าอยากเห็นผมเล่นอะไรต่อไปนะครับ ผมก็ขอลาก่อนแค่นี้นะครับเราค่อยเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย